สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า อยู่กับผมภานุพงษ์ชัยนาพันธ์ทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นกรมประชาสัมพันธ์กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ธุรกิจของการส่งอาหารไปตามบ้านปัจจุบันนับว่าเป็น New Normal ครับที่มีผลต่อการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คน ขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งมหานครที่ธุรกิจนี้เติบโตอย่างต่อเนื่อง มีการแข่งขันในทางการตลาดอย่างสูงมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา คนออกจากบ้านไม่ได้ เขาต้องใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อร้านค้ามาเชื่อมต่อกับผู้บริโภคไม่ได้ food delivery จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่วันนี้เติบโตมาจากพื้นฐานความต้องการ วันนี้มีคนขอนแก่นกลุ่มหนึ่งที่เขามองเห็นโจทย์นี้ และอยากจะคลี่คลายเป็นอีกหนึ่ง channel เป็นอีกหนึ่ง choice สำหรับการเป็นตัวเลือกของคนท้องถิ่นที่ทำเพื่อคนท้องถิ่น กับแบรนด์ Dino Delivery วันนี้มาคุยกับผู้ริเริ่มแล้วก็ก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาครับ อยู่กับคุณชัยวัฒน์ชัยพานิสกุลครับ ผู้ก่อตั้ง Dino Delivery ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียกว่าน้องตูมตามนะฮะ
ครับผม
วันนี้บุกมาถึงบ้านของ Dino Delivery ที่ไซปาร์คนะฮะแห่งนี้ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ ครับ
ถามก่อน Dino Delivery คือใคร
Dino Delivery เนี่ยคือบริการที่
อืม
ใช้ในเรื่องของขนส่งสินค้าและก็อาหาร อย่างเช่น
ขนส่งสินค้าและอาหาร
ใช่ครับอย่างเช่น
ครับ
Food Delivery หรือว่า
อืม
Express
อืม
เวลาส่งเอกสารนะครับ
อ๋อไม่ใช่แค่เฉพาะอาหารอย่างเดียว
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องของ Marketplace ด้วย
อืม
Marketplace ก็คือเอาเรื่องของร้านค้าชุมชน
ครับ
หรือห้างภายในชุมชนเนี่ยขึ้นมาอยู่ในแพลตฟอร์ม และอีกอย่างหนึ่งก็คือทีเด็ดเลยก็คือการเดินจ่ายตลาด
อืม การเดินจ่ายตลาดตรงนี้ยังไงฮะ
ใช่ครับคือ มันเป็นอ่า Fresh Market นะครับ ก็คือซื้อของสด
อืม
ให้กับทางผู้บริโภคแล้วก็ร้านค้าครับ
ครับ อืม ภาพจำที่เราจะคิดถึงการไปจ่ายของสดคือต้องไปด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้
ครับ ถูกต้องครับ
มันพัฒนามาจากพื้นฐานความคิดอะไรบ้างฮะ
เวลาเราไม่มีเวลาอย่างเงี้ยแล้วเราจะออกไปซื้อของมันไม่สะดวกเดี๋ยวเราน่าจะมีบริการอะไรที่มาตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้เราเพื่อลดเวลาของเราลง
อืม ไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปจากวิธีคิดตรงนี้ มันต่อยอดมากี่ปีแล้วครับสำหรับไดโน่
ประมาณ สาม ปี
สามปี
ที่จะได้ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยคือยังไม่มีแพลตฟอร์มแต่ตอนนี้คือ
อืม ครับ
Dino ทำแพลตฟอร์มขึ้นมา คือคือผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
แล้วก็
แต่ก่อนเราลิงก์กับไดโน่ได้ยังไง
แต่ก่อนลิงก์กับ Dino ผ่าน ไลน์ ครับ
อ๋อ ผ่านไลน์แอปพลิเคชันครับ
ไลน์ แอด ใช่ครับคือเราก็ยังผ่าน ไลน์ อยู่ แต่ว่ามีเรื่องของแพลตฟอร์ม
ครับ
เรื่องของแอปพลิเคชันเพิ่มเข้ามาด้วย
อืม ก็ดาวน์โหลดได้
ใช่ครับ
ทั้งสองระบบเลยใช่ไหมฮะตอนนี้
ดาวน์โหลดได้ Android iOS นะครับ ตอนนี้คือใช้ผ่านอ่า ไลน์ โอ เอ ได้เลยก็คือไม่ต้องดาวน์โหลดใช่
อืม ก็สามารถที่จะเข้าไปถึงบริการได้
ถูกต้องครับ
ทั้งก่อนวิกฤตและในวิกฤต
และในวิกฤต
ขอถามในวิกฤตก่อน
ครับ
กระทบเยอะไหมฮะ
ในวิกฤตมันเป็นการพลิกโอกาส
อืม
ก็คือเราพยายามหาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาให้บริการกับทางลูกค้า
ครับ
แต่ก่อนเราจะมีแค่เดินตลาด
อืม
มี food มี express แต่เราจะมีเพิ่มเรื่องของผูกปิ่นโต
อืม ผูกปิ่นโต
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
ก็คือเป็นเป็นแพ็กเกจอาหารรายอาทิตย์ อย่างเช่นอาหารคลีนประมาณนี้
อ๋อ โอ้ ก็คือสมัครแล้วมีคนมาส่งตลอดทั้งสัปดาห์นั้นเลย
ใช่ครับใช่ใช่ก็คือลดการออกจากบ้าน
ลดคำถามว่าวันนี้กินอะไรดีด้วยนะฮะโอ้โห
ถูกต้องครับ
หลากหลายขนาดนี้กระบวนการกลไกในการบริหารองค์กรแล้วกันนะ
ครับ
ทำกันยังไงบ้าง
ก็จะมีแต่ละฝ่ายอะครับอย่างเช่นฝ่ายที่เป็นโอเปอเรเตอร์ที่ที่เรียกว่าแอดมินเพื่อดูแลลูกค้าแล้วก็รับออเดอร์ใช่ใช่ครับใช่
อืม ครับ อืม เป็นหน้าบ้าน เป็นหน้าบ้าน อ่า
ใช่แล้วก็ฝ่ายที่เป็นดูแล partner
ครับ
ที่จะดูแลร้านค้าต่างๆที่เข้ามาร่วม
อืม คู่ค้าที่จะเข้ามาเป็นบริการให้กับเรา
ครับแล้วก็ฝ่ายที่ดูแลเรื่องของไรเดอร์
อืม อืม
ที่ที่เป็นคนส่ง
คนที่จะเป็นสะพานพาความต้องการลูกค้าไปจนถึงมือเขา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สามส่วนนี้บริหารจัดการ บางคนก็บอกมันมี big name ที่ครองพื้นที่อยู่
อ่ะครับ
แข่งกันยังไงนะ ในฐานะคนท้องถิ่น
มันจะมีเฉพาะกลุ่มหรือว่าเฉพาะร้านค้าที่ไม่ได้อยู่กับเขาแต่จะอยู่กับไดโนครับ
ครับ อืม เหตุผลคือ
อาจจะเป็นเพราะค่า จี พี ที่ถูกถูกกว่า
ส่วนต่างที่เราเบียดบังเขาน้อยกว่า ขอจากเขาน้อยกว่า
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของไปได้หลายจุดกว่าหนึ่งบินอาจจะไปได้สองสามจุด
อืม อ๋อในหนึ่งบิน
อาจจะฝากซื้อได้หลายจุดนะครับ
อ๋อ มัน continue ระหว่าง
ใช่ครับใช่ใช่
point ต่างๆได้ด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าฉันจะซื้อร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้น
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราถูกคิดมาเพื่อตอบโจทย์คนท้องถิ่น
ใช่ครับ
ในช่วงแรกๆเนี่ยแน่นอนน่ะ ชื่อฉันเราก็คงจะเป็นน้องใหม่
ครับ
ทำตัวเองให้คนรู้จักยังไง
อยู่ที่การ พี อาร์ ตอนนั้นตอนนั้นนี่คือจะใช้สื่อของโซเชียลแล้วก็รถแห่
อืม อืม มีรถแห่ด้วย
มีรถแห่ด้วย
อ๋อ กระจายข่าวทั้งแบบ
กระจายข่าวก่อน
ทั้งแบบที่ในสื่อในออนไลน์
ให้กับชุมชน
ออฟไลน์กันเต็มที่เลย
ใช่ครับ
พอคนเริ่มใช้บริการปัญหาต้องมีแน่นอน
มีครับมี
ปัญหาในระหว่างที่เราเริ่มตั้งไข่เดินเนี่ยมีอะไรบ้างครับตุ้มตาม
ปัญหาก็คือจำนวนไรเดอร์ไม่เพียงพอครับก็คือมันอาจจะทำให้ช้าเพราะว่าขอนแก่นเราเนี่ยจะเป็นเมืองใหญ่นะครับใหญ่มากอย่างเช่นโซนขอนอ่าโซนมขกับโซนในเมืองเนี่ย
อืม โอ้ เป็นเหมือนอำเภอหนึ่งเลยนะฮะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เลย
มัน ใช่ครับมัน มันประมาณสิบกิโลเจ็ด เจ็ดถึงสิบกิโลเนี่ยไปถึงในเมืองเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งระยะระยะในการขับรถมอเตอร์ไซค์มันใช้เวลานานพอสมควร
ครับ อืม แล้วแก้ยังไงกับพื้นที่ที่มีมากขนาดนี้
แก้ตรงนี้นะครับก็คือเพิ่มไรเดอร์
ครับ
ให้ให้เพียงพอ
อืม
แล้วก็แก้ในเรื่องของไอตัวเส้นทางตรงนี้คือ จำกัด
อืม
area
อ๋อพื้นที่ที่เราจะบริการจะมีพื้นที่จำกัดตรงนี้
ใช่ ใช่ครับใช่
ครับกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มไหนฮะ
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่อยู่ที่บ้าน
ที่บ้าน
ที่บ้านแล้วก็อยู่ต่างจังหวัด
อืม
กลุ่มอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถสั่งซื้อให้แม่ได้อย่างเช่นมีลูกค้าหลายท่านนะครับที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
แต่สั่งผ่านไดโนเพื่อที่จะฝากซื้ออาหารไปส่งที่บ้านอย่างนี้ก็มีคือเขาไปอยู่อาศัยอยู่ต่างประเทศแล้วก็แม่เขาอยู่ขอนแก่น
แล้ว อ๋อ ไม่ใช่ว่าสั่งมาทานรับประทานอย่างเดียวสั่งส่งเป็นกิฟต์ให้กับใครต่างๆได้หมดเพราะฉะนั้นเราก็ไปรวมบริการการส่งอย่างนั้นด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ รวมครับ
รวมด้วย
รวมด้วยครับ
โอ้โหที่ผ่านมาก็ตอบโจทย์ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่
feedback เป็นไงบ้าง
ถ้าเป็น feedback ในเรื่องของอาหารนะครับคือเราเราก็จะมีคู่แข่งเนาะหลายเจ้า
อืม อ่า food delivery เนี่ยมีคู่แข่ง
เยอะมาก
น่าจะครบมือนี่แหละฮะ <laughs> อาจจะสองมือด้วยซ้ำนะฮะ
ครับผม
ยังไงเราแข่งเขาแล้ว feedback ผลตอบรับเป็นยังไง
เราเน้นเราเน้นเรื่องของไอ้ตรงนี้ครับเราหาจุดเด่นตรงที่ว่าอาหารที่แบบร้านอาหารเก่าแก่ที่ไม่ได้ร่วมกับเจ้าอื่นใช่ครับใช่
เจ้าเก่าโบราณซึ่ง ฉันปฏิเสธการเข้าสู่กระแส
ถูกต้องครับใช่ใช่
ไปหายังไงอะฮะ
เราก็ หาจาก ของเขาก่อนว่าเขามีไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเราก็มานั่ง
อ่า
list ว่าเอ้ยมันมีร้านเนี้ยที่เป็นเจ้าเก่าดังๆที่เขายังไม่มีแล้วก็ตรงเนี้ยมาเล่น
เออที่ของเขายังไม่มี เออ เออ
ครับเราก็เป็นแนวฝากซื้อคือเราเป็นใครก็ได้ไปซื้อของร้านเขาปกติ
เออ เป็นลูกค้าเดิน walk in ธรรมดา
ใช่ใช่ครับแต่แค่เราเอาร้านเขาขึ้นมาอยู่ในแพลตฟอร์มให้กับลูกค้าเลือกเฉยๆแค่จะส่วนต่างก็คืออาจจะไม่ได้บริการส่งฟรี
เออ
อาจจะมีคิดค่าบริการตามระยะทาง
ค่าหิ้ว
ใช่ครับ
ค่าหิ้วค่าส่งมันตอบโจทย์แล้วมันก็โดนใจเพราะว่าเรามีความแตกต่างนานๆไปเนี่ยคู่แข่งเยอะหนึ่งอ่ะตัวแปรแรกสองร้านค้าบางร้านก็ซ้ำแอปบางแอป
ใช่ครับ
สามคือความต้องการลูกค้าในช่วงที่ที่ต้องอยู่บ้านมันมากไหมฮะในช่วงที่สามเดือนที่คนออกไปไหนไม่ได้
มากครับ
อืม
อย่าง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 ที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของการฝากซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือเขาไม่ออกมาแล้วอาหารโอเคเขาจะมีตัวเลือกเยอะแต่ในเรื่องของ
อืม อ่าวันนี้กินอะไรดีก็ดูหลายที่แต่ของเรามันยังเป็นเบอร์ต้นๆสำหรับการ
ใช่ครับ การฝากซื้อใช่ครับ
ฝากซื้อของใน Fresh Market อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่
ถูกต้องครับ ครับมันก็เลยมันก็เลยทำให้ช่วงช่วงช่วงโควิดเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้การบริการในเรื่องของการฝากซื้อ
อืม
เยอะมาก
อืม
แม้ว่าจะเป็นตลาดเองหรือตรงตรงห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเอง
อืมคนที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าบริการเราเนี่ยกลุ่มอายุเป็นกลุ่มไหนบ้าง
มีทุกกลุ่มเลยนะครับ
อืมเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนคนสูงอายุก็ใช้แอปพลิเคชันได้แล้ว
ใช้ครับ ก็มันใช้ง่ายตรงที่ว่ามันเป็นแค่ ไลน์ แอปพลิเคชันแล้วถ้าเกิดว่าไม่เลือกตรงตรงแพลตฟอร์มที่เป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับ
เออ อืม
ก็มาคุยกับแอดมินแล้วก็ฝากฝากซื้อได้เลย
โหระพาหนึ่ง
ใช่ครับใช่
อย่างนี้ได้เลยเหรอฮะ
ได้เลยครับ ก็คือพูดพูดคุยแบบผ่านแชทได้เลย
หอมกระเทียมใบ
ใช่ครับ
ใบมะกรูดอย่างนี้ได้เลยฮะ
ได้ครับหรือหรือหรือไม่ใครที่ไม่อยากคุยกับแอดมินก็เข้าไปที่ตลาดตลาดสดก็คลิกได้เลยว่าจะเอาอะไร
ไม่อยากคุยกับแอดมินด้วย อ๋อ ฉันขี้เกียจพูดคุยหลายประเด็นฉันคลิกเอาเป็นรายการติ๊ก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 ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
หล่อเลี้ยงองค์กรแน่นอนมันต้องมีกำไรกำไรที่ไดโน่ ได้มาจาก สามสี่ ปีเนี่ย มันตอบโจทย์ สมมุติฐานนี้ไหมฮะ ว่าคนขอนแก่นพร้อมแล้วที่จะลุยไปกับเรา
มันตอบโจทย์ ผมว่าผมว่ามีความพร้อมเยอะมากเลยครับ
เต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่
ผมให้ แปดสิบเก้า แล้วกัน
โอ้โห
อีก สองถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขอขอให้แชร์ให้กับเรื่องของ Food Delivery
เออ เออ วันนี้พอพูดถึง Fresh Market พอพูดถึงบริการที่ไม่ใช่แค่ของกินรายครั้ง มันมีชื่อชั้นของเราเกิดขึ้น อนาคตล่ะครับ ซึ่งตอนนี้คนเริ่มออกบ้านได้แล้ว
ครับ อย่างเช่นออกจากบ้านได้ก็จริง แต่ว่าสมมติว่าผมไปทำงานแล้ว
อืม ครับ
ผมจะกลับไปทำอาหารที่บ้าน
อืม
ผมไม่จำเป็นต้องไปเดินซื้อของที่ตลาดก็ได้
อืมของสดยังไม่มีเลย วัตถุดิบยังไม่มี คิดถึงไดโน่
ใช่ครับก็ให้ไดโน่ไปซื้อแล้วก็ไปส่งที่บ้านก็ได้
ไดโน่ช่วยคุณได้ วันนี้คุณเติบโตในพื้นที่ขอนแก่นแน่นอน สิ่งที่คุณจะต้องแชร์ให้กับคนขอนแก่น การจ้างงานไรเดอร์ต่างๆ โอกาสที่จะไปให้ทั่วถึงคนในพื้นที่
ตรงที่ช่วงวิกฤตเนี่ย
อืม
คนตกงานเยอะมาก
คนเคยมีอะไรได้
ผม
กลายเป็นว่าต้องอยู่บ้านเฉยๆ
ใช่ครับ ครับก็คือคนตกงานเยอะเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปเรียกคนพวกเนี้ยที่ตกงานเนี่ยประกาศรับเพื่อที่มาวิ่งไรเดอร์
อืม อืม ทุกเพศทุกวัยไหม
ทุกเพศทุกวัยครับมีทั้งคนที่อายุเยอะแล้วหรือเป็นผู้หญิง
ครับ อ้อ อืม
ก็มาวิ่งเหมือนกัน
ก็มาขับมาส่งให้เรา ส่งเสริมอาชีพ
ครับ
ในช่วงที่ขาดสภาพคล่องให้เขา
ครับ
มีอันอื่นอีกไหมฮะ
ก็จะมีเรื่องของร้านค้าครับ
อืม
คือเราเอาร้านค้าที่อ่าไม่ค่อยหรือว่าเปิดใหม่
อืม
หรือคนที่ตกงานแล้วไม่ไม่ได้มีอะไรทำเนี่ยเขาอาจจะกลับไปทำในเรื่องของอาหารในบ้านอย่างอย่าง
อ๋อ
home kitchen เนี่ยครับ
ครับ
เราก็ไปเอาตรงนี้มาเพื่อที่จะมาวางขายที่บนแพลตฟอร์มของเรา
อืม อืม อืม
ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งให้กับเขา
อืม
แล้วก็เพิ่มช่องทางให้กับร้านค้าต่างๆ ที่ไม่ได้เข้าร่วมค่ายใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็เอามาขึ้นของเราเพื่อที่เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งให้เขา
อืม เปิดโอกาสให้เขา
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีพื้นที่แสดงออกซึ่งศักยภาพ
ครับ
เรามีวิธีการไปเลือก partner ยังไง ว่า
เราเปิดรับสมัครเลยนะครับ
มีกรองไหมฮะ ว่าต้องแบบนี้คุณสมบัติต้องแบบนี้เพื่อจะมาอยู่กับฉัน
จะ จะมีกรองในเรื่องของระยะทางที่ออกจากตัวเมืองหรือนอกเมือง
ที่จะไปรับ
ใช่ครับ
แล้วจะไปส่ง
ครับ
มีผลต่อปัจจัยการรับเข้ามาเป็น member ของเรา
ครับ
ปัจจุบันมี partner อยู่กี่รายครับ
ที่ออนไลน์อยู่ตอนนี้น่าจะห้าร้อยล้านค้า แต่ว่า
ห้าร้อยเลยเหรอฮะ
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ครบทุกสินค้าบริการ
ครบทุกสินค้าบริการ
มีทุกความต้องการของคนขอนแก่น
แม้แต่สินค้าไอทียังมีในแพลตฟอร์มของเราเลย
ผมอยากได้ที่ชาร์จ iPhone
ใช่ครับ เลือกซื้อได้เลย
ก็สั่งจากไดโน่ได้
ครับ
โอ้โห ไม่ต้องไปเดินแล้วนะ ต่อจากนี้ไป
ครับ
การเติบโตมีแผนสองแผนสามจะโตไปกว่านี้ไหมฮะ
แผนสองตอนนี้คือ scale up ไปที่ต่างอำเภอครับ
ต่างอำเภอตอนนี้คือนครขอนแก่นเทศบาลอยู่
ครับ ใช่ครับ ใช่
มันมีอุปสรรคที่ผ่านมาบ้างไหมครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า
มีครับมี
เฮ้ย เรื่องนี้มันยากแต่ว่าเราแก้ได้
ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการขนส่งล่าช้าที่เป็นอุปสรรค
อืม
แล้วเราก็จะมีในเรื่องของคำติชมว่า
อืม
อาจจะหาไรเดอร์เพิ่มอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็พยายามแก้แก้ให้มันตรงจุด
ครับ
ว่า เกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง
อืม คิดไหมครับว่าวันหนึ่งกระแส Delivery มันจะ drop แล้วเราจะไปต่อยาก
เฮ้ยถ้าเกิดว่ามัน drop ลงเราจะหา solution ไหนเพื่อที่จะมาเติม
อืม อืม
จริงๆเรามี solution ที่จะเติมแล้วนะครับแต่ต้องดูเทรนด์ก่อนว่าเทรนด์จะมายังไง
ครับ รอดู ช่วงท้ายอยากจะให้ฝากไปถึงผู้ประกอบการรายได้น้อย รายจ่ายเท่าเดิม บางคนมองวิกฤตไม่เป็นโอกาสเหมือนที่ตุ้มตามมองอะฮะ
ครับ
อยากจะฝากไปถึงเขาเหล่านั้นยังไงเชิญครับ
คือถ้าเกิดว่ายังไม่มีช่องทางในการขายสินค้าเนี่ยก็คือฝากขายกับของทาง Dino Delivery ได้เลยนะครับก็ช่องทางก็คืออยู่ที่แฟนเพจนะครับจะมีลิงก์รับสมัครสำหรับ partner ร้านค้านะครับกดเข้ามาสมัครลงทะเบียนภายในหนึ่งวันก็สามารถเปิดร้านออนไลน์ได้แล้วครับ
วันนี้ธุรกิจของคนขอนแก่นที่ตั้งขึ้นจากโจทย์ง่ายๆว่าทำอย่างไรชีวิตจะง่ายขึ้น และเราจะเป็นหนึ่งจุดเชื่อมโยงทั้งสินค้าบริการ และนี่คือ Dino Delivery ที่จะเติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของนครขอนแก่น วันนี้ขอบพระคุณครับ น้องตุมตามชัยวัฒน์ชยพานิชสกุลที่ให้เกียรติกับรายการครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ช่วยกันหยุดโควิด สิบเก้า โดยการล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่และน้ำหรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย ไม่ร่วมกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก หากไอ เป็นไข้ อ่อนเพลีย หายใจลำบาก ควรรีบพบแพทย์
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยมาตรการทางด้านสาธารณสุข ด้วยการเก็บตัวอยู่บ้านตลอดเวลายาวนานกว่า สาม เดือนทำให้ผู้คนในสังคมต่างต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตจากเดิมครับ ที่เราสามารถออกไปซื้ออาหารตามร้านรวง ร้านสะดวกซื้อต่างๆ ทุกอย่างกลายเป็นศูนย์ เราต้องพึ่งพาอาศัยแอปพลิเคชันการส่งอาหารตามบ้าน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Food Delivery ครับ วันนี้มีแบรนด์ Food Delivery สัญชาติต่างชาติ เข้ามาตีตลาดในบ้านเราหลายต่อหลายแบรนด์นะครับ แต่วันนี้ครับคนขอนแก่นโดยคนรุ่นใหม่ เขารวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์แอปพลิเคชัน ส่งอาหารถึงบ้าน ซึ่งตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการร้านค้า และกลุ่มผู้บริโภค เชื่อมต่อการเป็นมหานครแห่งการเปลี่ยนแปลง หลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านไป วันนี้ความน่าสนใจอยู่ที่แนวคิด และวิธีการที่จะสร้างฐานการรับรู้ และเข้ามาช่วยกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ วันนี้อยู่กับคุณโชติวงศ์สามัญครับ หนึ่งในผู้ก่อตั้งทาวแอปพลิเคชัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตบุกมาถึงทาวเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาส
ถาม ถามพี่โชติแบบง่ายๆก่อน
ครับ
ทาวมันมาจากอะไร แนวคิด
เบื้องต้นมันมาจาก ผมเป็นผู้ได้รับผลกระทบ
อืม
มากๆ เพราะว่าผมมีร้านอยู่ สิบเอ็ด ร้าน ที่มีธุรกิจอยู่เกี่ยวกับเครื่องดื่มอาหารและเครื่องดื่มเสร็จที่
เออ ครับ
แล้วปิดหมด
ที่ทำมาหากินไม่ได้ว่างั้นเถอะในช่วงนี้
เอ่อใช่ครับเพราะรายได้เราหายไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเหลือสองเปอร์เซ็นต์
เหลือสองเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ผมก็นั่งคุยกับหุ้นส่วนว่าเฮ้ยมันมันพอมีธุรกิจอะไรที่ที่เราทำในช่วงนี้ได้
ครับ อืม
เพื่อหนึ่งแหละ อันดับแรกเลยคือเลี้ยงลูกน้องก่อน
อืม
เราก็คิดถึงธุรกิจ ได้มา สามสี่ อันครับซึ่ง
อ่าก็มีหลาย choice สามสี่
หลาย choice หลาย choice ซึ่ง
choice นี้นะเออ
choice อื่นๆเนี่ยคือ เงินลงทุนสูงมากเกินไปมาตกที่ choice ที่ว่าเฮ้ย Delivery กำลังมาในสังคม
อืมคนต้องกินทุกวัน
ใช่
แล้วเขาต้องสั่งอาหารทุกวัน
อันดับแรกคือไรเดอร์เรามีนี่
อืม
น้องๆที่อยู่ในร้านเรา
ครับ
จากพนักงานเสิร์ฟก็เปลี่ยนเป็นไรเดอร์ได้สองผมว่าผู้บริโภคเนี่ย
อ๋อ อืม
ก็ใช้กันเป็นอยู่แล้วในเรื่องของการ
อืม
Delivery ออนไลน์สามคือเฮ้ยใครจะเขียนแอปอะถ้าจ้างปุ๊บเนี่ย
เออ
หมดหลักล้านแน่นอนครับ
โอ้
หนึ่งในหุ้นส่วนผมคือเขียนเอง
ลงมือทำเอง
ลงมาเองคือคือแกเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วครับ
ครับ
ก็เลยเอ้าถ้างั้นก็ลองดูตอนแรกผมอยากได้คำว่า local ผมก็เลยลองไป search ดูใน Google ว่า synonym หรือคำเหมือนคำคล้าย
ครับ คำเหมือนคำว่า local มันมี
local มีอะไรบ้าง town คือหนึ่งแหละ ผมว่าถึงเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษมากมายเห็นเนี่ยน่าจะอ่านออก
ครับ อ่า
สองมันเขารู้ความหมายด้วยความหมายมันดี
ครับ
ก็เลยผมเลยว่าผมเลยเสนอว่าเติม apostrophe s ไปหน่อยไหมแปลว่าของเมืองมันคือเมืองเป็นของเมืองให้คนเมืองอ่ะพูดออกมา
อืม อืม อืม
ให้แอปพลิเคชันตัวนี้สื่อสารออกไปแทน
อืม
ดังนั้นสิ่งแรกเลยที่เราจะทำเลยก็คือ delivery
อืมเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นบริการส่งอาหารของคนเมืองเพื่อคนเมือง
คราวนี้เริ่มจากร้านค้าก่อน
ครับ
ร้านค้าโดนอะไรฮะร้านค้าโดนหัก จี พี
อืม
ต่ำสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โดนหักจาก
จากยอดขายมากสุดคือ
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่
ซึ่งเป็นภาระของฝั่งผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
อืม
ปัญหาที่สองคือไรเดอร์เนี่ย คุณวิ่งเนี่ยคุณจะวิ่งหนึ่งกิโล
เออ
ห้ากิโลหรือสิบกิโลมันโดน fix ค่าส่ง
เออ
โดยแต่ละ แอปพลิเคชันของเขาอยู่แล้ว
เออ
เช่นบางอันปุ๊บ fix เลยว่าถ้าคุณเป็น คนมาใหม่คุณจะได้แค่ยี่สิบหกบาทนะ
ครับ ครับ
fix
อ่า
ถ้าคุณอยู่นานหรือ rank คุณขึ้นได้ยี่สิบแปดได้สามสิบบาท
อืม
บางอันก็แบบว่าไม่ คุณให้ฉันให้คุณสามสิบบาทแต่ขอหักค่าดำเนินการสองบาท
อืม อืม
อ่าก็เหลือยี่สิบแปดบาท fix
อันนี้คือไปศึกษาจากที่อื่นๆมา
ใช่ครับ
ครับที่มันเป็นปัญหาของไรเดอร์อยู่
คือคือเราเรา
เออ
พอเราเริ่มคิดจะทำเนี่ยเราก็เริ่ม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 หาข้อมูล
ครับ ครับ
ไอ้ร้านค้าไม่ยากครับ
อ่า
ผมเป็นร้านอาหารอยู่แล้วผมเข้าอยู่แล้วผมรู้ปัญหา
อืม เข้าใจความรู้สึก
เข้าใจความรู้สึกดีมากเอาอย่างอย่างวันก่อนนะครับยกตัวอย่างง่ายเลยร้านร้านผมขายได้
<laughs> ครับ เออ
เอ่อสามหมื่นสองพันบาท
อืม
หักค่าซื้อของไปหมื่นหกเฮ้ยตัวเลขมันโอเคมันคือ
ครับ อ่า
ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันพอไปได้
แต่แอปพลิเคชันกินผมไปแล้ว
อ่า
แปดพัน บาทครับเท่ากับว่ากำไรผมหายไปครึ่งหนึ่งซึ่ง แปดพัน คุณสามารถเช่าสามารถเช่าตึกได้เลย
คุณสามารถเปิดหน้าร้านได้เลยอ่ะ
ได้เลย นี่คือหนึ่งวันนะฮะหนึ่งวัน
เออ ครับ
แค่วันเดียว
ครับ
อย่างเงี้ย
วันละโอ้โหออกไปเยอะเหมือนกันนะฮะ
วันละ แปดพัน คูณเลยครับสามสิบวัน
ศึกษาจากปัญหาที่ตัวเองเจอเลยเนี่ย
ใช่คราวนี้ถ้าถ้ากลายเป็นฝั่งของเราเราจะเราจะได้เงินกลับคืนมาประมาณ
เออ
สองพัน กว่าบาท
อืม
เฮ้ยมันก็ เหลือแค่ หกพัน ก็สองพัน
อืม
มันมัน สองพันสามสิบ วันนะครับเอาง่าย
มันก็เป็นเงินมากพอสมควรที่จะทำ
ๆมากมากพอสมควรหกหมื่น
กิจการอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างเลย
ใช่หกหมื่นนะหกหมื่นพอเรารู้ปัญหาของฝั่งร้านค้าแล้วฝั่งไรเดอร์แล้ว
ครับ ครับ
คนที่เป็นคนจ่ายตังค์จริงๆคือ end user หรือผู้ใช้เนี่ยทำยังไงให้เขามามามาใช้ของเรา
อืม อ่าอันนี้คือโจทย์ที่เราจะถามต่อเลยครับว่า
อ่า
มันจะดึงดูดทำให้มันชุกยังไงคนถึงจะเลือกเรา
เข้า เมื่อเราเก็บ จี พี ที่น้อยลง
ครับ
มันต้องมีค่าส่งเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ต่างชาติ สองสามเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีศูนย์บาทบ้างสิบบาทบ้างแต่
อืม ครับ
จี พี เขาโหดโขกสับเกินไปสำหรับร้านค้า
โอ้โหมันโหลดเกินไปมันโหดเกินไป
ก็เอาเงินร้านค้าแหละมาจ่ายให้
อ่า
ซึ่งถามว่าถ้าเป็นตามกลไกตลาดก็ก็โอเคครับถ้าคุณอยากขายของคุณก็ต้องลงทุนบ้าง
ครับ อืม
แต่บางทีมันก็โหดเกินไปสำหรับ
ครับ
มุมมองพวกผมนะฮะ ฝั่งลูกค้าเนี่ย
อืม
เราคิดอย่างนี้ครับ หนึ่งกิโลเมตรแรกถึงสามกิโลเมตรแรกสิบเก้าบาท
ครับ หนึ่งกิโลถึงสามกิโลแรก
ไรเดอร์จะได้สิบเก้าบาทลูกค้า
สิบเก้าบาทคนขับส่งสิบเก้าบาท
ลูกค้าก็ต้องจ่ายสิบเก้าบาท
เออ ครับ
กิโลต่อไปกิโลละห้าบาท
อืม
เช่นคุณสั่งสิบกิโล คุณก็จ่ายสิบเก้าบวกสี่สิบห้า
อืม
อ่ามันก็ยังดูแพงว่าถ้าไม่ฉันสั่งอีกเจ้าหนึ่งส่งแค่
ครับ เออ
สิบบาทหรือศูนย์บาทหรืออาจจะแบบถ้าไกลหน่อยสิบกิโลเนี้ยน่าจะได้แบบสักห้าสิบหกสิบบาท
ครับ อืม
เรายังดูแพงกว่าเท่าหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นเราจึงคิด solution มาให้อีกว่า แอปเนี่ยคุณหักเข้าไปแล้วจากร้านค้าคุณต้องช่วยอะไรกับคืนไปบ้าง
ครับ อ๋อ
เราเลยมีตัวเลขชุดหนึ่งขึ้นมาว่า งั้นถ้าคุณสั่งครบหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ผมช่วยค่าส่งเก้าบาท
ทางทาวช่วยค่าส่งเก้าบาท
ใช่ แอปควักเงินตัวเองจ่ายให้เลย
จ่ายแทน ลูก end user ก็คือผู้บริโภค
end user ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่จ่ายให้เลยเก้าบาท
ครับ
ข้อดีสำหรับการทำนี้คืออะไรนี่มันคือการ upsell ให้กับร้านค้าร้านค้าก็เฮ้ยลูกค้าบอกสั่งแปดสิบแล้วว่า
อ๋อ เออ
สั่งอีกแค่ยี่สิบ
ครับ
ได้ลดอีกตั้งเก้าบาทนะ
เพื่อจะไปแตะในส่วนที่เราจะช่วยตรงนั้น
ใช่
อ่า
ร้านค้าก็ได้ยอดขายเพิ่มขึ้นลูกลูกค้าก็ได้ค่าส่งที่ประหยัดลง
ครับ ครับ
แอปเป็นตัวควักเงินออกไป support ตรงนี้ให้
อืม
แต่ถ้าสั่งครบสามร้อยในบิลนั้นผมช่วยเลยสิบเก้าบาทแต่ถ้าคุณสั่งห้าร้อยผมช่วยเลยยี่สิบเก้าบาทถ้ายี่
อืม เก้าสิบเก้ายี่สิบเก้ามันจะขึ้นไปทีละลำดับ
ใช่ ถ้ายี่สิบเก้าเท่ากับห้ากิโลเมตรแรกส่งฟรีแล้วครับส่งจากที่เนี่ยไปมข
ครับ อืม
ฟรีนะฮะมันแฟร์
มันพอสูสีไปได้แล้วมันรู้สึกเป็นธรรมกับทั้งทุกคนที่เข้ามาเกี่ยว
ใช่ ตัวเลขชุดนี้ฮะพวกผมคิดกันอยู่เกือบสองอาทิตย์ครับ
ครับ อืม
ว่าทำยังไงพอปุ๊บพอค่าส่งแพง end user ไม่สั่ง
อืม
เฮ้ยแต่พอไปเก็บ จี พี ปุ๊บร้านค้า ซึ่งเราเข้าใจหกร้านค้าไม่โอเค
ครับ
เขาก็เขาต้องโอเคถ้ามันถ้ามันถ้าถ้ามันมีลูกค้ามาใช้
ครับ
เขาก็ต้องโอเคมันเหมือนเป็นการ force ให้เขาโอเคทั้งที่ตัวเลขมันไม่โอเค
อืม
เราก็ไป co กับท้องท้องถิ่นเลยครับ
ครับ
ร้านค้าท้องถิ่นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น
ครับ
อ่าอย่างเช่นเคียง
อืมที่เขาเป็นร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ที่เป็นของคนท้องถิ่นอยู่แล้วเนี่ยนะ
เซนโตซ่า ใช่ ใช่เซนโตซ่าเอ่อขอนแก่นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เราไป
ครับ ครับ
co ว่าเรามี Town Point เนี่ย
เออ
ผมขอให้เอาไปแลก voucher ได้ไหม
อา
หรือหรือคุณมีโปรโมชั่นอะไรที่เช่นอาจจะแบบเซนโตซ่าจะบอกว่า
อา
ห้าสิบ point ได้นมไวตามิลฟรีนะ
อา
อ่ะคุณก็เอาไปแลกแล้วก็ redeem กันเดี๋ยวก็ทำระบบหลังบ้านให้
ครับ ครับ ซึ่งตัว point มันถูกใช้ได้จริงกับกิจการในท้องถิ่น
แล้วก็ ใช่ใช่ครับ
ใกล้บ้านคุณเลยอา
ใช่ เราก็ยังยืนยันว่าเราช่วยสังคมจริงๆซึ่งจากที่เห็นก็เห็นอยู่แล้วว่าเราเก็บ
อืม ครับ
จี พี น้อยลงค่าส่งเราก็ช่วย
อืม ส่วนต่างมันก็น้อยลง ค่าส่งเราก็ช่วย
ใช่ ล่าสุดคือคุณแม่ผมสามารถสั่งได้ที่ผมดีใจกับแกมากเลยครับแกเพิ่งแกเพิ่งใช้
<chuckles> ครับ
ไอ้ food delivery เป็นนะแล้วแกก็บอกอุ้ยมันสะดวกสบายขนาดนี้เลยเหรอบอกเออมันสะดวกสบายอย่างนี้แหละ
อา ครับ Food Delivery เติบโตมากน้อยแค่ไหน ในฐานะผู้ที่กำลังจะเข้ามาประกอบการตรงนี้ครับ
คือถ้าเราดูจากจำนวนไรเดอร์มันเติบโตในช่วงของโควิดผมว่าเกือบสามเท่านะ
ครับ แล้วมันจะมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องในช่วงที่บรรยากาศอะไรมันเริ่มคลี่คลายดีขึ้นไหมครับ?
ผมว่าตอนนี้พีคสุดแล้วและมันก็จะยืนพื้นอย่างนี้แหละ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
อืม เต็มรูปแบบที่เราจะเห็น Town แล้วก็ไรเดอร์จาก Town เกลื่อนท้องถนน น่าจะเป็นช่วงไหนครับ?
เกลื่อนผมไม่แน่ใจ <laughs> แต่แต่แต่เห็นวิ่งแน่ๆทุกวันนี้ก็เริ่มวิ่งแล้วครับแต่คือมัน
<laughs> ครับ เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว
มีแล้วครับ
เออ
ช่วงเย็นๆก็จะมีรถมาจอดเนี่ยครับสี่ห้าคันหน้าร้านก็คือแต่เป็นทีมงานเราเองซึ่งวิ่งส่งกันเองครับก็ส่งไปตาม
มีมาแล้ว อืม อืม ครับ
บ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูตอนนี้ก็มีไรเดอร์สมัครกับเราอยู่ประมาณสามสิบเกือบสี่สิบคน
เออ ครับ
นอกจาก Delivery อาหารแล้วเนี่ย
อืม
เฟสสองที่เราจะปล่อยก็คือเป็น Delivery ของสดครับ
อ๋อ วัตถุดิบต่าง
วัตถุดิบซึ่งถ้าร้านอาหารสั่งก็คงต้องใช้ตุ๊กๆแหละ
ๆ เออ
ทุกวันนี้สังเกตนะครับตามตามตามตลาดหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตในบ้านเราเนี่ยคนเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรโควิดคนทำอาหาร
ครับ อืม อืม คนอยู่บ้านทำอาหารเอง
บางบางคนเป็นพนักงานออฟฟิศแต่แต่มีฝีมือ
เออ ครับ
ฉันก็เปิดหน้าร้านได้นี่เพราะว่าฉันสามารถสมัครออนไลน์แล้วมีไรเดอร์มาวิ่งรับอาหาร Delivery ออนไลน์ได้
ฉันไม่ต้องไปเปิดอาคารพาณิชย์
ไม่ต้องแล้ว
หน้าร้านไม่ต้องมี
ง่ายๆถ้าตัวทาวเองครับจริงๆเราตั้งใจทำเป็น
อืม อืม
super app คือ
อืม
เราสามารถเรียกแท็กซี่อะไรได้นะ
ก็จะ ป ลิงก์กับการเดินทางด้วยเออ
ใช่เราจะลิงก์หมดครับจะมี Town Ticket ซึ่งซึ่งมันไม่มีมันไม่มีแอปไหนมานั่งมานั่งมานั่งลิงก์ของพวกเนี้ย
นอก นั่นคือความมุ่งหวังที่มันจะเดินทางไปถึงวันนั้น
ใช่ครับใช่ใช่
ครับผมแต่กำลังใจจากคนที่ริเริ่มและอยากจะทำสิ่งดี ๆ เพื่อคนขอนแก่น น่าจะส่งใจไปให้เขาได้บ้าง เชิญฝากในช่วงท้ายเลยครับ
ผมผมพูดอย่างนี้ก่อนง่ายๆเลยคือเหมือนที่ผมพูดแหละทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมอ
อืม
ถ้าเรามีไอเดียมีความคิดคิดว่ามันไปได้ลองเอาไปเสนอนายทุนดูก็ได้
อืม อืม
ซึ่งนายทุนคนนั้นอาจจะไม่ต้องเป็นใครก็ได้ครับอาจจะเป็นเพื่อนคุณที่คุณสนิทแล้วเขาอาจจะพอมีเงิน
อืม เอาความคิดไปขาย แปลงสิ่งที่มีเป็นต้นทุนชีวิตเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ใช่
เป็นมูลค่าที่จะต่อยอดได้ แล้วก็ value added มันด้วยการตั้งใจทำ
ใช่ ผมก็อยากฝากนะครับแอปพลิเคชัน Town ของเรานะครับซึ่งตอนนี้จะเริ่มจากขอนแก่นก่อนคือมันจะเป็นแอปพลิเคชันเพื่อคน ในจังหวัดนั้นๆจริงๆทุกอย่างจะโดนปรับเปลี่ยนได้เร็วมาก
อืมครับ
ก็จะได้ใช้ในพื้นที่จริง
ครับจะรอดูและเป็นกำลังใจให้นะครับ
ๆขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Town Application ครับคุณโชติวงศ์สามัญขอบคุณให้เกียรติกับรายการขอบพระคุณครับ
ครับครับ